สวัสดีครับ วันนี้เรามีเครื่องป๊อปคอร์นไซส์ S ของที่ร้านมาแนะนำครับ เครื่องนี้เหมาะสำหรับร้านที่ต้องการทำป๊อปคอร์นต่อเนื่องในปริมาณที่ไม่เยอะมาก ถ้าต้องการใช้ระบบไฟฟ้าล้วนนะครับ มีตู้โชว์ป๊อปคอร์นเช่นในห้างแบบนี้เป็นต้น ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องป๊อปคอร์นไฟฟ้าล้วนนะครับ ขนาดด้านหน้า 50 เซนติเมตรนะครับ ลึกเข้าไปด้านใน 36 เซนติเมตรแล้วก็สูงขึ้นมา จนถึงด้านบน 66 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักรวม 15.5 กิโลกรัมนะครับ วัสดุเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับ เสาทั้ง 4 ตัวจะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็เหล็กนะครับ ทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนเป็นเหล็ก ด้านข้างเป็นกระจกนะครับ ทั้งซ้ายขวาแล้วก็หน้านะครับ ส่วน ฝาเปิดประตูเปิดทางด้าน คนทำป๊อปคอร์นก็จะเป็น อะคริลิกนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กสำหรับติดดูดติดตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ที่เปิดปิดได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถปรับความเร็วได้นะครับ แล้วก็มีหม้อเป็นหม้อไฟฟ้านะครับ ด้านล่างมีที่อุ่นป๊อปคอร์นนะครับ เวลาที่ทำป๊อปคอร์นเสร็จนะครับป๊อปคอร์นจะหล่นลงมาทางด้านล่าง แล้วก็ด้านล่างจะมีที่อุ่นนะครับ เดี๋ยวผม แนะนำปุ่มในการใช้งานนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มอุ่นป๊อปคอร์นพร้อมกับเปิดไฟนะครับ ปุ่มนี้ถ้ากดปุ่มนี้นะครับฮีเตอร์หรือตัวทำความร้อนข้างล่างก็จะทำงานนะครับทำให้พื้นด้านล่างเนี่ยมีความอุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะมีไฟดวงที่อยู่ด้านหน้าก็จะติด นะครับ ปุ่มถัดไปนะครับ เป็นปุ่มทำความร้อน ให้กับหม้อนะครับ ปุ่มนี้ ถ้าเปิดก็กดมาที่เลข1นะครับหม้อก็จะทำความร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปุ่มถัดไปนะครับ เป็นปุ่มมอเตอร์นะครับสำหรับเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดมอเตอร์ให้ดูนะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ เห็นครับมอเตอร์ก็จะหมุนความเร็วประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเอาหม้อลงนะครับ ก็คือบิดตรงนี้นะครับ แล้วหม้อก็จะเอียงลงมานะครับป๊อปคอร์นก็จะถูกเทลงนะครับ ถ้าเอาขึ้นก็คือดึงมาแล้วก็แขวนกลับที่เดิมนะครับ ส่วนด้านใน ก็จะมีที่ อุ่นป๊อปคอร์น นะครับ จะมีแท่ง โลหะเป็นขดลวดความร้อนนะครับสำหรับอุ่นป๊อปคอร์น นะครับ ตรงนี้เป็นช่องสำหรับเมล็ดป๊อปคอร์นที่ยังแตกไม่หมดนะครับแล้วก็ เอามารวมกันตรงนี้ได้ป๊อปคอร์นเมล็ดข้าวโพดที่ยังไม่แตกนะครับ ก็จะตกลงมาทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีถาดสำหรับ เก็บเมล็ดตัวที่ไม่แตกนะครับ อันนี้เป็นด้านฝั่งที่มีคนทำนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านอื่นๆนะครับด้านข้างนะครับฝั่งนี้เป็นด้านขวาของคนทำป๊อปคอร์นนะครับ ฝั่งนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ หันออกทางด้านลูกค้าครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นด้านข้างซ้ายของ คนทำป๊อปคอร์นครับตัวนี้เป็นหม้อขนาด 8 ออนซ์นะครับความกว้าง 19 เซนติเมตรนะครับทำความร้อนจากไฟฟ้านะครับ การดูแลทำความสะอาดผมแนะนำให้ใช้ผ้า หมาดนะครับเช็ดหรือไม่ก็เป็นผ้าหมาดชุบน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับตัวหม้อ เราไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับ จริงๆก็สามารถถอดได้นะครับแต่ว่ามันก็จะถูกยึดติดด้วยสายไฟนะครับก็เลยไม่แนะนำให้ถอดนะครับแนะนำให้ทำความสะอาดภายในตัวเครื่องได้เลย นะครับ ส่วน ที่กันป๊อปคอร์นด้านหน้าแล้วก็ถาดตัวนี้นะครับสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ อุปกรณ์ที่จะได้รับนะครับก็จะมีของแถมอยู่3รายการนะครับที่ไม่รวมกับตัวเครื่องนะครับก็จะมี อันแรกเป็นช้อนตักป๊อปคอร์นนะครับ อันนี้คือช้อนตักป๊อปคอร์นนะครับ อันที่2เป็นทัพพีแบนสำหรับตักเนยนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับเป็นชุดช้อนตวงนะครับมีช้อนตวงเล็กกับช้อนตวงใหญ่นะครับ ชุดนี้ก็จะแถมเข้าไปให้นะครับเรามีรับประกัน1ปีนะครับยกเว้นกรณีที่ น้ำเข้าเครื่องหรือว่าฝนตกใส่เครื่องอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่เราก็สามารถซ่อมให้ได้นะครับในกรณีที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดความเสียหายนะครับ เครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับร้านที่ต้องการทำป๊อปคอร์นแบบต่อเนื่องนะครับในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะครับต้องการใช้ระบบไฟฟ้าล้วนนะครับเช่นในห้างเป็นต้นที่เขาไม่ให้ใช้เตาแก๊สแบบนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับถ้าลูกค้ามารับที่ร้านนะครับเราก็จะสอนการใช้งานเครื่องแล้วก็สอนคั่วสูตรหวานนะครับทั้งเม็ดกลมแล้วก็ผีเสื้อนะครับแล้วก็มีสูตรเค็มแล้วก็รสชีสนะครับซึ่ง ผงปรุงรสชีสเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้กับผงปรุงในรสชาติอื่นๆได้นะครับหากท่านใดสนใจเครื่องทำป๊อปคอร์นแล้วก็สูตรป๊อปคอร์นและมีประกัน1ปีนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจข้าวโพดป๊อปคอร์นเครื่องทำป๊อปคอร์นโคราชได้เลยนะครับหรือทาง Line Official ของที่ร้านนะครับสามารถสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับขอบคุณครับ